ภายใต้เงาอำนาจแห่งจักรวรรดิขอม กษัตริย์หนุ่มต้องอภิเษกกับเจ้าหญิงขอมเพราะเหตุทางการเมือง ขณะที่ดินแดนทางเหนือถูกรุกรานและตกอยู่ภายใต้การปกครองของขอม สองสหายรักลุกขึ้นทวงคืนแผ่นดินเกิด ความรักของเจ้าหญิงขอมที่เต็มไปด้วยความแค้น จะนำพาพวกเขาไปสู่ชะตากรรมใด ประวัติศาสตร์จารึกเรื่องราวไว้อย่างไร และมีตำนานใดซ่อนอยู่ ติดตามเรื่องราวประวัติศาสตร์ในบางมุมที่ท่านอาจจะไม่รู้ ในผาเมืองนักรบกษัตริย์ผู้สาบสูญ
ขอกำลังใจเล็กๆ จากทุกท่าน ช่วยกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ขอบพระคุณมากค่ะ
ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ พ่อขุนศรีนาวนำถม กษัตริย์ยอดนักรบผู้ครองนครสุโขทัย และนครศรีสัชนาลัย มีโอรสชื่อพญาผาเมือง และพญาคำแหงพระราม มีธิดาชื่อนางเสือง ซึ่งต่อมานางเสืองได้อภิเษกสมรสกับพ่อขุนบางกลางหาว ซึ่งเป็นพระสหายของพญาผาเมือง ในขณะที่พระองค์ปกครองสุโขทัย พ่อขุนศรีนาวนำถมได้สถาปนาวัดมหาธาตุกลางเมืองสุโขทัย ปัจจุบันคืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ณ ท้องพระโรงอาณาจักรสุโขทัย พ่อขุนศรีนาวนำถมทรงตรัสกับพญาผาเมือง พญาคำแหงรามราช และพญาบางกลางหาวว่า
กูจะให้พวกมึงทั้งสามคน ขึ้นเป็นพ่อขุน
พ่อขุนศรีนาวนำถมทรงให้พญาผาเมืองไปครองเมืองราช ส่วนพญาคำแหงพระรามพระโอรสอีกองค์หนึ่งให้ไปครองเมืองศรีสัชนาลัย และให้พญาบางกลางหาวขึ้นไปครองเมืองบางยาง
ไอ้บางกลางหาว มึงครองบางยาง ใกล้สุโขทัยกว่ากู กูฝากพ่อกูด้วยนะ
ระหว่างนั้นดินแดนสุโขทัยอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรพระนครอันเกรียงไกร หรือรู้จักกันในนามจักรวรรดิขอม และพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด กษัตริย์ขอมณเวลานั้น พระองค์ทรงได้แต่งตั้งขอมสบาดโขลญลำพง ให้เป็นผู้สำเร็จราชการดินแดนสุโขทัย นำกองทัพขอมควบคุมดินแดนทางเหนือของไทย และเมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงทราบถึงการแต่งตั้งพ่อขุนผาเมือง พระองค์ก็ทรงต้องการควบคุมกษัตริย์หนุ่มผู้นี้ให้อยู่ภายใต้อำนาจของจักรวรรดิขอม หากพ่อขุนศรีนาวนำถมสิ้นแล้วไส ไอ้ผาเมืองย่อมต้องขึ้นสืบราชแทน กูจะประทานตำแหน่งกำมะละเตงอันและพระแสงขรรค์ชัยศรีเครื่องแสดงสิทธิอำนาจให้ไอ้ผาเมืองมัน กูจะให้ลูกสาวของกูเจ้าสุขละมหาเทวีไปเป็นเมียมัน เพื่อควบคุมอำนาจฝ่ายในของมัน เพื่อให้อาณาจักรนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลแห่งกูสืบไป พวกมึงเร่งดำเนินการบัดเดี๋ยวนี้ ครั้นเมื่อราชทูตแห่งจักรวรรดิขอมได้นำบรรณาการอันล้ำค่าทั้งสามสิ่งอันได้แก่พระขรรค์ชัยศรีอันศักดิ์สิทธิ์และพระราชทินนามกำมระเตงอันศรีอินทรบดินทราทิตย์ พร้อมทั้งประทานพระราชธิดาพระนางสุขละมหาเทวีให้เป็นพระชายา มามอบให้พ่อขุนผาเมืองถึงเมืองราช ด้วยอำนาจที่แผ่ไพศาลไปทั่วดินแดนของจักรวรรดิขอม พระองค์จึงทรงต้องจำยอมรับในไมตรี มิอาจปฏิเสธอำนาจของจักรวรรดิขอมได้ ครั้นเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถมเสด็จสวรรคต เราขุนนางต่างเห็นพ้องต้องกันให้รีบนำความไปแจ้งยังเมืองราช ทูลพ่อขุนผาเมืองให้รีบเสด็จกลับมายังสุโขทัยโดยด่วน ภายหลังการเสด็จสวรรคตของพ่อขุนศรีนาวนำถม ความโศกเศร้ายังไม่ทันจางหายไป ขอมสบาดผู้สำเร็จราชการที่จักรวรรดิขอมส่งมาควบคุมสุโขทัยได้ถือโอกาสที่สุโขทัยขาดผู้นำได้นำกองทัพขอมเข้ายึดสุโขทัยและศรีสัชนาลัยโดยฉับพลัน ราษฎรแตกตื่นหวาดกลัวต่อการลุกราน เสียงทหารขอมดังเกรี้ยวกราดไปทั่วเมือง ธงทิวแห่งจักรวรรดิขอมโบกสะบัดเหนือปราสาทพระราชวัง อันเป็นสัญลักษณ์แห่งการสูญเสียอิสรภาพของดินแดนแห่งนี้ ภายใต้ร่มเงาอำนาจของจักรวรรดิขอมราษฎรไทยต้องเผชิญกับความทุกข์เข็ญอย่างแสนสาหัสการปกครองไม่ได้ตั้งอยู่บนความเมตตาธรรม หากแต่เป็นการกดขี่ข่มเหงอย่างโหดร้ายขุนนางขอมต่างเร่งรัดเก็บเกี่ยวภาษีอากรจากชาวเมืองจนแทบไม่เหลือแรงงานของไพร่พลถูกเกณฑ์ไปใช้ในกิจการต่างๆอย่างไร้ความปราณี ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างศาสนสถานอันยิ่งใหญ่โดยไม่ได้คำนึงถึงความยากลำบากของชาวเมืองเสียงร่ำไห้และความคับแค้นใจของชาวสุโขทัยดังระงมไปทั่วแผ่นดิน ระหว่างนั้นทหารม้าผู้ส่งสารควบม้ามาถึงเมืองราชมุ่งตรงไปยังพระพาที่ประทับของพ่อขุนผาเมือง และได้กราบทูลพ่อขุนผาเมืองว่า
ขณะนี้พ่อขุนศรีนาวนำถมได้สิ้นแล้ว และขณะที่หม่อมฉันกำลังจะออกเดินทางมาที่เมืองราชขอมสบาดโขลญลำพงได้ถือโอกาสนำกองทัพขอมเข้ายึดสุโขทัยและศรีสัชนาลัยแล้ว มึงจงรีบเดินทางไปเมืองบางยาง ไปแจ้งไอ้บางกลางหาว สหายรักของกู ว่าพ่อกูสิ้นแล้วแต่ไอ้ขอมสบาดชาติชั่ว ฉวยโอกาสยึดสุโขทัยบอกให้มันเร่งระดมพลกองทัพบางยางไปหักเอาสุโขทัยคืนมาโดยเร็วกูจะเร่งรวบรวมไพร่พลเมืองราชยกทัพใหญ่ ตามไปสมทบที่เมืองบางโขลง
พ่อขุนบางกลางหาวเมื่อได้รับสารจากพ่อขุนผาเมืองจึงทรงประกาศระดมพลจัดกองทัพอย่างเร่งด่วนและเคลื่อนกองทัพออกจากเมืองบางยางด้วยใจที่ฮึกเหิมมุ่งหน้าสู่สุโขทัย พ่อขุนบางกลางหาวนำกองทัพเมืองบางยางเข้าตีศรีสัชนาลัยอย่างรวดเร็ว ทหารขอมที่ประจำการอยู่ไม่ทันตั้งตัวจึงพ่ายแพ้แตกกระเจิง พ่อขุนบางกลางหาวจึงยึดคืนศรีสัชนาลัยกลับมาได้และได้ยกกองทัพเมืองบางยางลงมาตีสุโขทัย ขอมสบาดโขลญลำพงนำกองทัพใหญ่เข้าปะทะกองทัพพ่อขุนบางกลางหาวกองทัพผู้กล้าแห่งเมืองบางยางไม่สามารถต้านทานกองทัพใหญ่แห่งจักรวรรดิขอมได้ จึงต้องถอยร่นมายั้งทัพที่เมืองบางโขลง ขณะนั้นกองทัพของพ่อขุนผาเมืองเดินทัพมาสมทบที่เมืองบางโขลง พ่อขุนบางกลางหาวจึงขอให้พ่อขุนผาเมืองเข้าตีสุโขทัยอีกครั้ง เมื่อบุตรแห่งสุโขทัยพ่อขุนผาเมืองนำกองทัพเมืองราชเข้าตีขอมสบาด เสียงกองศึกดังกึกก้องสะท้านทั่วป่ากองทัพทั้งสองเผชิญหน้ากัน กองทัพขอมสบาดได้พ่ายแพ้แก่กองทัพเมืองราชของพ่อขุนผาเมืองกองทัพขอมสบาดแตกกระเจิงทหารขอมทิ้งอาวุธต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกลับไปยังอาณาจักรของตน พ่อขุนผาเมืองทรงนำทัพเข้าสุโขทัยด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ทำให้เมืองสุโขทัยเมืองศรีสัชนาลัยและดินแดนทางเหนือของไทยกลับมาเป็นของไทยอีกครั้ง ภายหลังชัยชนะอันยิ่งใหญ่เหนือขอมสบาดผู้สำเร็จราชการของจักรวรรดิขอมการกระทำของพระองค์ในครั้งนี้ อาจนำมาซึ่งความขุ่นเคืองและการตอบโต้จากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
สุโขทัยเป็นดินแดนของพ่อกู กูมิอาจจะยอมให้ผู้อื่นที่ไม่ใช่ญาติวงของกูมายึดครองและมากดขี่ชาวสุโขทัยหากกูขึ้นเป็นใหญ่เหนือสุโขทัยเอง แต่เมียกูเป็นเจ้าหญิงขอม ก็คงไม่พ้นการครอบงำของอาณาจักรขอม กูไม่เคยกลัวกองทัพขอมแม้แต่น้อยแต่จะทำให้ชาวเมืองต้องทุกข์ยาก ไอ้บางกลางหาวมันเพื่อนรักของกู และยังเป็นพี่เขยกูหากกูยกสุโขทัยให้มัน ลูกของมันที่มีเชื้อสายราชวงศ์ศรีนาวนำถมผสมอยู่ด้วยก็จะได้สืบทอดปกครองดินแดนแห่งนี้ต่อไป มึงจงนำความกู บอกไอ้บางกลางหาวให้มันนำทัพบางยางเข้ามาในเมืองสุโขทัย บอกมันว่ากูจะให้สุโขทัยแก่มัน มึงกลับไปบอกไอ้ผาเมืองว่ามันควรจะครองสุโขทัยต่อจากพ่อของมันจะมาเวียนให้กู มันไม่ถูกต้องดอก
พ่อขุนผาเมืองท่านคิดไว้แล้วว่าพ่อขุนท่านต้องปฏิเสธจึงฝากข้อความมาถึงพ่อขุนว่า
ไอ้บางกลางหาว หากมึงไม่รับสุโขทัยจากกูในภายภาคหน้าแผ่นดินนี้ ก็จะไม่สามารถหลุดพ้นจากอำนาจของจักรวรรดิขอมได้เพราะเมียกูเป็นเจ้าหญิงขอม และหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ลูกหลานที่มีเชื้อไทยของมึงกับกูจะมีภัย มึงจงไปแจ้งไอ้ผาเมืองว่าการที่มันจะให้กูนำทัพบางอย่างเข้าสุโขทัยกูคิดว่ามิควร เพราะการเวนสุโขทัยให้กูอาจจะทำให้ทัพเมืองราชกับทัพเมืองบางยางกระทบกระทั่งกันได้ กูจะเวนศรีสัชนาลัยที่กูหักมาได้ เวนให้มันและบอกให้มันนำทัพเมืองราชออกจากสุโขทัยก่อน แล้วกูจะนำทัพบางยางเข้าสุโขทัยตามที่มันขอ จงรีบนำความไปแจ้งแก่มันเถิด
ครั้นพ่อขุนผาเมืองได้รับสารจากพ่อขุนบางกลางหาว พระองค์ก็ทรงคลายกังวลในพระทัย ทรงมีพระบัญชาให้ทัพเมืองราชเคลื่อนพลออกจากสุโขทัยไปตั้งมั่นที่เมืองบางโขลง ในขณะเดียวกันพ่อขุนบางกลางหาวเมื่อได้รับสารจากสหายรักก็มิได้รีรอนำทัพเมืองบางยางเคลื่อนพลเข้าสู่สุโขทัย ราษฎรที่เพิ่งพ้นจากอำนาจขอมต่างออกมาต้อนรับด้วยความยินดี พ่อขุนผาเมืองได้จัดพิธีอภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งสุโขทัย การที่พระองค์ทรงแต่งตั้งกษัตริย์สุโขทัยประกาศให้จักรวรรดิขอมได้ประจักษ์ว่าพระองค์มีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่าจอมจักรพรรดิราชแห่งขอม เป็นการประกาศอิสรภาพว่าดินแดนทางเหนือของไทยจะไม่ขึ้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมอีกต่อไป
กูขอประกาศให้รู้ทั่วกันว่า ไอ้บางกลางหาวจะเป็นกษัตริย์สุโขทัยสืบทอดต่อจากพ่อของกู ถึงแม้เจ้าเมืองศรีโสธรปุระ จอมจักรพรรดิแห่งขอม จะเคยประทานชื่อศรีอินทรบดินทราทิตและพระขรรค์ชัยศรีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ให้แก่กู แต่บัดนี้กูกมรเต็งอันธผาเมือง ขอมอบพระนามอันทรงเกียรตินี้ให้แก่มึง และต่อแต่นี้ให้เรียกไอ้บางกลางหาวว่าพ่อขุนศรีอินทรบดินทราทิต กษัตริย์แห่งสุโขทัยนับแต่บัดนี้สืบไป
ภายหลังการสถาปนาพ่อขุนศรีอินทรบดินทราทิตย์ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งสุโขทัย พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทั้งสองพระองค์ทรงนำไพร่พลออกตรวจรอบๆเมือง จากนั้นทั้งสองพระสหายรักก็ได้กล่าวลาเพื่อกลับไปเมืองของตน
ไอ้บางกลางหาว เสร็จศึกแล้ว ถึงเวลาแล้วที่กูต้องกลับเมืองราช กูฝากพี่สาวกูและลูกหลานราชวงศ์ศรีนามำถมไว้กับมึงด้วยนะ มึงไม่ต้องห่วงดอก ที่นี่ก็ญาติพี่น้องกูทั้งนั้น ไอ้บานเมือง ไอ้รามราช พวกมึงกราบลาน้ามึงซะ พวกมึงจำไว้ให้ดีน้ามึงคนนี้ คือกษัตริย์นักรบที่เก่งที่สุด และเป็นสหายรักของกู
พ่อขุนผาเมืองนำกองทัพกลับไปปกครองเมืองราด เมืองลุ่ม เมืองศรีสัชนาลัย ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของศาสนาในการเป็นศูนย์รวมจิตใจสร้างความสงบสุขให้แก่ประชาราษฎร์ ด้วยพระราชศรัทธาอันแรงกล้า พ่อขุนผาเมืองจึงทรงโปรดให้สร้างวัดวาอารามขึ้นมากมายทั่วเมืองศรีสัชนาลัย แม้ภายนอกจะดูสงบสุขด้วยวัดวาอารามที่สร้างขึ้นมากมาย แต่ภายในพระทัยของพ่อขุนผาเมือง กลับร้อนรุ่มดังไฟแผดเผา ต้นเหตุมาจากพระนางสุขละมหาเทวี มเหสีอีกพระองค์ที่จำทรงรับไว้ด้วยเหตุผลทางการเมือง พระนางทรงเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์ขอม และด้วยสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น พระนางจึงทรงใช้พระราชอำนาจของพระราชบิดา
เหตุใด ท่านจึงยกสุโขทัยให้ผู้อื่นท่านต้องกลับไปเอาคืนมา มิฉะนั้นเราจะส่งสารไปกรุงโสธรปุระแจ้งต่อเสด็จพ่อของเราว่าขณะนี้ท่านได้เอาใจออกห่างพระราชอำนาจของบิดาเรา
พระนางกดดันพ่อขุนผาเมืองอย่างต่อเนื่อง ให้พระองค์ยกทัพไปเอาสุโขทัยและดินแดนทางเหนือคืนทั้งหมด และให้ดินแดนทางเหนือทั้งหมดรวมถึงสุโขทัยกลับมาอยู่ภายใต้อำนาจของจักรวรรดิขอมดังเดิม การแสดงออกของพระนางสุขละมหาเทวีราวกับหนามแหลมที่ทิ่มแทงพระทัยของพ่อขุนผาเมืองอย่างหนักหน่วง พระองค์จึงตัดสินพระทัยว่าหากสถานะกษัตริย์ของพระองค์ยังคงอยู่ ก็จะเป็นเงื่อนไขบีบบังคับพระองค์ให้ยึดสุโขทัย แต่หากพระองค์ไม่ปฏิบัติตามพระราชประสงค์ของกษัตริย์ขอม ก็จะเป็นเหตุให้กษัตริย์ขอมนำกองทัพขอมเข้าลุกราน ซึ่งขณะนี้สุโขทัยยังไม่พร้อมที่จะรับศึกกับกองทัพขอมที่มีจำนวนไพร่พลมากกว่าหลายสิบเท่า พระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยหนีออกจากเมืองราชเพื่อประวิงเวลาให้สุโขทัยรวบรวมดินแดนทางเหนือให้เป็นปึกแผ่น จนอาณาจักรขอมมิกล้าลุกราน พระองค์ทรงเสด็จไปพร้อมกับพระนางวนรางเทวีมเหสีชาวไทย ทรงปลอมตนเป็นชาวบ้าน เสด็จลงเรือน้อยล่องไปตามลำน้ำป่าสักอันเงียบสงัด ปล่อยให้สายน้ำพัดพาพระองค์ล่องไปอย่างไร้จุดหมาย จนกระทั่งล่องเรือถึงเมืองศรีเทพ พระองค์ทรงตัดสินพระทัยประทับพักณเมืองแห่งนี้อยู่เป็นเวลานานนับปี ใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชน โดยไม่มีผู้ใดรู้ว่าชายผู้นี้คือจอมกษัตริย์ผู้เสียสละทุกอย่างเพื่อแผ่นดิน พระนางสุขละมหาเทวีเมื่อทรงทราบว่าพ่อขุนผาเมืองได้เสด็จหนีออกจากเมืองราชไปพร้อมกับมเหสีอีกพระองค์หนึ่ง ด้วยความรักและความหึงหวง จึงบังเกิดกลายเป็นไฟแค้นเผาไหม้ในพระทัยของพระนาง พระนางทรงพิโรธโกรธกริ้วยิ่งนักที่พระสวามีกล้าทอดทิ้งพระนางไป พระนางจึงมีบัญชาให้ทหารขอมออกติดตามพ่อขุนผาเมืองอย่างไม่ลดละ ข่าวการส่งทหารติดตามของพระนางสุขละมหาเทวีได้แพร่สะพัดไปถึงเมืองศรีเทพ พ่อขุนผาเมืองเมื่อทราบข่าวการส่งทหารตามหาพระองค์ พระองค์รู้ดีว่ามิอาจประมาทต่อโทสะของเจ้าหญิงขอมพระองค์นี้ได้ พระองค์จึงตัดสินพระทัยออกเดินทางอีกครั้ง คราวนี้ทรงมุ่งหน้าขึ้นไปยังดินแดนทางเหนือ เพื่อหลีกเลี่ยงการไล่ล่าของพระนางสุขละมหาเทวี ด้านพระนางสุขละมหาเทวี ไฟแค้นปะทุเผาผลาญพระทัยของพระนาง
ในเมื่อมึงกล้าทิ้งกู กูจะทำลายทุกอย่างที่มึงรัก ให้พินาศจนสิ้น
พระนางทรงมีพระบัญชาให้ทหารขอมเผาเมืองราชอันเป็นต้นเหตุแห่งความอัปยศและความขมขื่นในพระทัย เปลวเพลิงสีแดงฉานลุกโหมกระหน่ำ ไฟแห่งความแค้นของเจ้าหญิงขอมกำลังเผาผลาญเมืองราชหายไปในพริบตา มิเพียงเท่านั้นพระนางมีพระประสงค์ที่จะนำตัวพ่อขุนผาเมืองกลับมาลงโทษด้วยมือของพระนางเอง จึงทรงนำไพร่พลทหารขอมออกติดตามพระสวามีอย่างไม่ลดละ เมื่อข่าวการไล่ล่าเข้าถึงพระเนตรพระกรรณของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พระองค์ทรงกังวลพระทัยยิ่งนักด้วยห่วงใยในสหายรัก จึงทรงมีพระบัญชาให้จัดกองทัพสุโขทัยออกตามหาพ่อขุนผาเมืองให้พบโดยเร็วที่สุด โดยทรงกำชับให้ดูแลความปลอดภัยของพ่อขุนผาเมืองให้ดีที่สุด และนำพระองค์กลับสุโขทัยอย่างปลอดภัย แต่ที่สุดแล้วก็ไม่มีผู้ใดพบพานพ่อขุนผาเมืองที่เมืองใดอีกเลย กาลเวลาผ่านไปณเมืองละเมงอันเงียบสงบท่ามกลางขุนเขาแห่งเชียงแสนมีตำนานเล่าขานเรื่องราวของบุรุษผู้เดินทางมาถึงพระธาตุจอมกิติอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยความศรัทธาได้บูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุซึ่งพระเจ้าพังคราชผู้สร้างพระธาตุแห่งนี้คือปู่ของเขาจากนั้นไม่นานเขาก็เข้าสู่ภูมิโลกอาทิตย์ณที่แห่งนี้ พระธาตุจอมกิติปัจจุบันตั้งอยู่ที่หมู่บ้านจอมกิติตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย หลานของพระเจ้าพังคราชก็คือกษัตริย์ผู้สาบสูญผู้กอบกู้สุโขทัยผู้สละราชบัลลังก์ผู้ขับไล่กองทัพขอมมหาบุรุษผู้นั้นคือ พ่อขุนผาเมือง จอมจักรพรรดิกษัตริย์ยอดนักรบผู้สาบสูญ ตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงมอบสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาวข้อมูลอ้างอิงเรานำมาจากหลักศิลาจารึกหลักที่สองวัดศรีชุม จากนั้นชื่อของพระองค์ก็หายสาบสูญไปจากประวัติศาสตร์ไทยช่วงท้ายเรื่องเรานำตำนานที่เล่าขานกันมาซึ่งไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์แต่เป็นตำนานพื้นถิ่นที่เล่าสืบกันมา แต่ไม่ว่าตอนท้ายเรื่องจะจริงเท็จหรือไม่แต่ที่แน่ชัดคือเกียรติประวัติและความกล้าหาญของพ่อขุนผาเมืองจะยังคงอยู่ในความทรงจำของเราชาวไทยตราบนานเท่านาน หากไม่มีพระองค์ในวันนั้นอาณาจักรสุโขทัยอาณาจักรแรกของไทยก็จะไม่เกิด และจะไม่มีชาติไทยในวันนี้ หากท่านมีโอกาสผ่านไปอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งสันนิษฐานว่าบริเวณนี้คือที่ตั้งของเมืองราดแวะสักการะอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองสักครั้งหากท่านรับรู้ได้ขอให้ท่านรู้ว่าลูกหลานไม่เคยลืมกษัตริย์ผู้สาบสูญผู้นี้พ่อขุนผาเมืองอยากเล่าครับ